เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสร้างบ้านเอาชีวิตรอดหลังนี้เลยนะครับนะ อ่า ก็จะเป็นบ้านเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรหรอก <laughs> นะครับนะอ่าด้านหน้าก็จะมีเป็นแบบแปลงข้าวแปลงผักอะไรอย่างนี้นะครับผมนะตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นเล้าไก่ เหมือนเดิมเป็นเล้าไก่อีกแล้วนะครับ อ่ะโอเคและก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ อ่าเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็วางบล็อกหินไปห้าบล็อกก่อนนะครับจึ๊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 บแล้วก็วางเลี้ยวมาด้านนี้อีกเจ็ดบล็อกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผมแล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีกสี่บล็อกจึ๊บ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 อ่าแล้วก็เลี้ยวกลับมาด้านนี้อีกสี่บล็อกเหมือนเดิมนะครับจึ๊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 บอ่าตรงนี้เราก็เหลือเอาไว้เป็นประตูทางเข้านะจ๊ะอ่ะแล้วเราก็มาปูพื้นบ้านกันเลยนะครับ
เออแหม่ก็เหมือนคลิปที่แล้วอีกแล้วนะครับตัวบ้านยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับก็จะมาปูพื้นบ้านอีกแล้วนะครับเออเอ้ยอ่ะ
โอเค ก็ปูพื้นด้วยหินนี่นะครับนะอ่ะ จึ๊บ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 อ่าประมาณนี้นะครับแล้วต่อมานะครับเราก็มาทำตัวบ้านกันต่อเลยนะครับนะเราก็เอาบล็อกไม้โอ๊กปอกเปลือกนะครับมาวางตรงนี้นะจ๊ะอ่าโอเค วางขึ้นมาแบบนี้นะครับเออวางตามผมเลยนะครับ นะ อ่าน่าจะแบบนี้เนาะ โอเคแล้วตรงนี้ก็เว้นมาแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เออนะครับนะแม่ตัวบ้านนี้ผมสร้างไว้ หลายวันแล้วนะครับเออ แล้วก็เริ่มจะลืมเริ่มจะลืมแบบอีกแล้วนะครับว่าสร้างยังไงนะจ๊ะเออบางทีก็ต้องแวบไปดูตัวอย่างเออบอกตามตรงเลยนะจ๊ะมาดูเอ้ย อ่ะ โอเคตรงนี้ก็เป็นกระจกนะครับผมตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าต่อมาเราก็มาเริ่มทำหลังคากันต่อเลยนะครับนะเราก็เอาบันไดบล็อกหินนี่แหละครับนะมาทำหลังคานะครับเออนะครับโอ้โหในชีวิตจริงนี่ไม่น่าจะได้เนาะเอาหลังคาเอาบล็อกหินมาทำหลังคาเนี่ยนะครับผมเออนะไม่ต้องไปสนนะครับผมชีวิตจงชีวิตจริงนะเออในนี้มันเป็นเกมมาดูเอ้ย นะ โอเค อ่าเราก็วางเป็นหลังคาจั่วขึ้นมาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เออหลังคาแบบนี้ใครก็ใครก็น่าจะทำเป็นเนาะอ่า
โอเคแล้วก็ทำด้านนี้
เสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำหลังคาตรงนี้กันต่อเลยนะอ่าตรงกลางเราก็จะใช้เป็นบันไดไม้โอ๊กนะครับอ่าตรงนี้ อ่ามันน่าจะทำแบบนี้เนาะหันข้างจึ๊บอ่าจึ๊บอ่า เป็นหลังคาเป็นจั่วเล็กๆตรงนี้นะครับเออเพิ่มเติมนะที่จริงผมไม่ได้ทำหรอกแต่มาเพิ่มเติมทีหลังนะครับผมเออหลังคามันดูว่างจนเกินไปนะครับไม่ได้ มันต้องดูให้มันมีความพิเศษเข้ามานะครับเดี๋ยวนะอ่าตรงนี้ เราต้องวางกับหัวนะครับอ่าเดี๋ยวสิโอ้โห อ่าตรงนี้ก็วางกับหัวแบบนี้เนาะอ่าเอาไว้เดี๋ยวเราจะเอากระจกมาใส่นะครับ โอเคตรงนี้เราก็เว้นไปเนาะ อ่า ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ จึบ จึบ จึบอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวสิอ่ะโถ่เอ้ยมันต้องวางตรงนี้จึบ
อ่าแล้วก็มาทำด้านนี้นะครับรู้สึกว่าคลิปนี้ผมจะวางผิดบ่อยๆเนาะแม่พอไม่พูดถึงนี่ก็วางผิดบ่อยๆไปเถอะพอเราไม่พูดถึงมันมาบ่อยๆคำว่าวางผิดเนี่ย
แล้วตรงนี้ก็มาวางกับหัวนะครับเออนะเดี๋ยวเราจะเอาสลับ ไม้โอ๊กนี่แหละนะครับมาวางปิดด้านบนตรงนี้นะครับผมอ่าจึบ จึบแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่าแล้วด้านข้างตรงนี้นะครับเราก็จะมาทำเล้าไก่นะครับผมเออหน้าก็เป็นเล้าไก่ที่แสนจะน่ารักของเรานะจ๊ะ อ่า จึบจึบโอเคแล้วก็เอารั้วนะครับ รั้วไม้โอ๊กนี่แหละมาวางออกมาตรงนี้นะครับผมอ่า จึบโอเค ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ จึบ จึบจึบ จึบอ่าแล้วก็ใส่ประตูรั้วเข้าไปจึบอ่าเราก็จะได้เป็นเล้าไก่ข้างบ้านแบบนี้มาแล้วนะครับต่อมาก็มากั้นตรงนี้ด้วยนะครับนะก็กั้นออกมาห้าอันนะครับนะแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้สี่อันจึบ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 อ่าเอาไว้เป็นแปลงข้าวนะจ๊ะแล้วเราก็มาใส่ประตูกันต่อเลยนะครับแล้วก็กระจกด้วยนะครับนะเออใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เลี้ยวด้านในตรงนี้ก็ใส่กระจกเข้าไปทำไมมันวางยากวางเย็นอะไรแบบนี้วะโอ้โห อ่ะ จึบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จึบจึบอ่าจากนั้นก็มาทำอ่าแปลงข้าวของเรากันต่อเลยนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำนะครับผม
ผมเออเป็นสระน้ำเป็นบ่อน้ำเป็นอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะโอเคแล้วก็พรวนดินนะครับผมอ่าพรวนดินปลูกข้าวนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะเอาปุ๋ยมาวางทำไมวะเนี่ยเออเม็ดข้าวยังไม่ได้วางเลยบัดโถเฮ้ยอ่าแล้วก็ทำให้ต้นข้าวของเรานั้นโต เจริญงอกงาม จึบ แล้วก็ใส่ ต้นอ้อต้นอ้อยต้นนี้เข้าไปอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไก่มาวางสักสองสามตัว จึบอ่าโอเค แล้วก็มาทำทางเดินนะครับ
จึบ จึบอ่ะทางเดินไม่รู้เหมือนต้นฉบับหรือเปล่าช่างมันนะครับผมแม่ใครจะทำเหมือนได้วะอ่ะ จึบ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 โอเคแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปเออเพิ่มเติมความเป็นธรรมชาติหรือว่าความรกเข้าไป <laughs> นะครับผม จึบ
อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านเอาชีวิตรอดหลังนี้ของเรานะครับนะโอ้โหเป็นไงน่ารักนะครับนะเป็นบ้านเอาชีวิตรอดที่ง่ายมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับนะอ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว